มาไหม
แมว dark แมว dark ยังไม่ครบ2 4 6 7มาอีกมาอีก
มาเลยค่ะมาขึ้นมาเลยลูก
อีกสามคนมาเร็วลูกมาเร็วโอเคคิวมาที่นี่มาที่นี่ลูกมาที่นี่
โอเค พอไหมคะ พี่ทีมเดียวกันไหมเนี่ย
โอ้โหมาในตีมเดียวกันเลยจะอายสิลูกมายืนเรียงหน้ากระดาน
ไม่ต้องอายไม่ต้องอายมาเลยวันนี้
มา ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เรามาร่วมสนุกกับกันมีอีกไหมคะครบไหมคะ
ครบไหม 2 4 6 8 9ขออีกคนนึงขออีกคนนึง
อีกคนหนึ่ง
อีกคนนึงครับมาเร็ว
อีกไหมคะอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งมาเลย
มาเร็วมาเร็ว
มาเลยลูกมาเลย
มีอีกไหม
อีกหนึ่งคนขอรุ่นใหญ่
คนไหนครับ ชื่ออะไรชื่ออะไร
เรียกชื่อมาเลยนะ
โบกาน้องโบกาเพื่อนบอกให้ขึ้นมาน้องโบกา
โอกะ โอกะมาเลยจ้ะ
อ่ะ โบกาขึ้นมาพี่ประกาศชื่อแล้วลูกพี่ประกาศชื่อแล้ว
มาเลยลูก 10 ค
โอเค10 คนนะครับ
น
ที่หนึ่งจากพี่คิมจากพี่คิว พี่คิมจะดูตลอดเวลานะครับที่หนึ่งพี่ให้ตั๋ว5 ใบ
อุ้ยไปดูทั้งแก๊งเลย
ตั๋วฟรีนะ อันนี้คือตั๋วฟรีพี่บอกก่อนคือตั๋วฟรีเลยไม่ต้องไปเสียเงินครับพี่ชาย
ค่ะ
คือตั๋วฟรีเลยจะหมดจะดูได้ในวันที่31มีนา
หมดเขต31 มีนาเลยเลยวันที่เลยนะ
นะครับหมดเขตวันที่ 31 มีนา2020
อุ้ยเป็นปี
เอางง
อย่างงนะไม่ใช่
21มีนา2020จะสามารถดูได้อันนี้
ยังงงอยู่
ไม่มีใครตามมุกทันขอโทษขอโทษครับขอโทษ
ตามไม่ทัน ยังงงอยู่มุกอะไร
ขอโทษครับ นะครับหมดเขต31มีนา 2026 นะครับ
โอเคสิ้นเดือนหน้า
เป็นตั๋วหนังฟรีเลยพร้อมไหมลูก
โอเค
พร้อมไหมครับ พกกล่องเสียงมาจากบ้านลูกพี่เพื่อนขอฟังเสียงหน่อยพร้อมไหมครับ
รุ่นนี้อายไม่เป็น พร้อมค่ะ
ดังๆหน่อยไม่อายน้องๆ พร้อมไหมครับ โอเคขอดนตรีมาเลย
มา
5,
เริ่มกันค่ะ
4, 3,
2
1.
1
ไม่ค่อยถูกพูดไม่ค่อยออกแค่มองตาคู่นั้นฉันมันก็แพ้ เธอเปลี่ยนมา
โอ้
ใช่ว้าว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 เธอไม่รักเลย
ช่วยกันดูนะครับใครเต้นไม่ได้เราจะคัดออกนะครับใครเต้นไม่ได้
ใครเต้นไม่ได้ถอยหลังเลยเต้นได้เดินมาข้างหน้าค่ะเดินข้างหน้า
เดินขึ้นหน้าหน่อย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  เดินขึ้นหน้าหน่อยยังเต้นได้อยู่ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
เพลงแรกไม่ได้แล้วอ้าวไม่ได้แล้วโอเคอ่ะพี่ให้ตัวนั้นเลยอ่ะ ไปเลยโอเค ได้ยืนต่อได้ยืนต่อได้
จริงๆไม่ใช่มากมายเลย
ขึ้นหน้าไปหน่อยลูกขึ้นหน้าไปหน่อยขึ้นหน้าไปหน่อยจะได้แบ่งโซนหน่อยอ่ะขึ้นอีกเต้นไม่ได้ต่อเพลงแรกอ่ะไม่ได้เพลงแรกไป
เดินมาข้างหน้าเลยค่ะ
ทำไม่ได้ถอยหลังแล้วลูกไม่ได้ถอยหลังมาถอยหลังถอยหลังโอเค
พี่แม่พี่แม่
ครับ
เย้
โหข้างล่างเต้นได้
ช่วยดูเขา
ดูครับใครจะเป็นแฟนพันธุ์แท้ T-Pop ในวันนี้
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
ยังได้อยู่ยังได้อยู่ นะครับเรื่อยๆครับ
One for me, I'll get to you tonight.
save แรงด้วยนะลูก save แรงด้วยนะ save แรงด้วยนะ คนไหนไม่ได้นี่ไม่ได้แล้ว เอาเดี๋ยวยังได้อยู่ใช่ไหม
เออเออเอาตัวเล็ก
ใครที่ยังเต้นได้อยู่เดินขึ้นข้างหน้าเลยนะอย่าไปตกรอบอ่ะ กรรมการดูอยู่กรรมการดูอยู่ อ๋ออันนี้ตกรอบแล้วใช่ไหมอ่ะตกรอบแล้วแล้วก็ก่อนหนึ่งไป ยังเต้นได้อยู่ใช่ไหมเดินหน้ามาหน่อยลูกเดินหน้ามาหน่อยเดินหน้ามาหน่อยไปข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยไปข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย จะได้แบ่ง
ไป
เฮ้ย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 
เออ
ตอนนี้เหลือ5 คนแล้วพี่ตาเหลือ5คนตอนนี้
เอ อ
ยังได้อยู่ครับ
เพลงแอบยากอยู่นิดนึงนะเพลงนี้นะ
ใช่ไหม
เออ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 ไม่รู้แล้วเป็นอะไรเนี่ย <laughs>
ยังอยู่ครับ ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ต้องได้แหละเพลงเนี้ย
Let me see your face. You that I can know. Time to consider
เออเออ
โอ้โหยังอยู่ครับ5ท่านยังอยู่ครับ
ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่ครับ
เบาๆเอาแรงค่ะเพราะว่ายังไม่แข่งที
ใช่
เมื่อกี้เต้นแล้วใส่เต็มที่เลย
ออมแรงนิดนึงออมแรงนิดนึง ใช่
ห้าคนนี้ ได้ไหมคะเพลงนี้ได้ไหม ยังมีชวนไปอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเอาเหลือสี่แล้วเหรอ เฮ้ยเฮ้ย
เหลือสี่แล้วสี่คนแล้ว
เฮ้ย
ยังอยู่ อยู่ โอ้ยโอ้ย โอ้โห โอ้ย รักจริง ยัง
นี่ไม่ยอมไม่ยอม
เพื่อน โอ้โห
สุดยอด
สุดยอดยังครับยังไม่ยอมครับสี่คนครับ
เพลงนี้เต้นได้ไหมคะ
ใครจะยอม
สี่คนใครไม่ได้ถอยหลังนะ
โอ้เพลงนี้ต้องได้
ต้องได้อยู่แล้ว
เพลงนี้ต้องได้ พี่สายยังเต้นได้เลย
โอ๊ย ไม่ชนเลย เฮ้ยเออเย้เย้ ดู โอ้โหวันนี้ทำไมไม่แข่ง อ่ะ ยังไม่ยอมยังไม่ยอมไป
ยัง
See it so. You know what you wanna do? I'm begging you.
นึกแล้วนึกแล้ว
ไม่มีใครหยุดไหมครับ
Hands up,
ยังไม่หยุดครับยังครับยังครับ
เอ้ยยัง ได้ไหมสี่คนนี้ยังได้อยู่ไหม
เด็กคนนี้ได้อยู่
โอ้โหแซ่ตกแรงเสียงอะไรเนี่ย โอ้โห โอ้โหไม่หลุดเลยอ่ะ โอ้
โอ้โห ยังยังยัง
ยังนะ ยังอยู่ไหมยังอยู่ไหมสี่คนนี้
Sitting on the back, she a rock star, make it famous, singer wanna rap, baby, nah, nah, listen, can you please make Japanese? I said, tight, that's my life, life, baby, I'm a rock star, I'm a rock star, I'm a rock star.
เด็ด
เออ เอออันนี้สะบัดหัวอย่างเดียวอยากรู้ยังจะถูกไหม
ถูกไหมครับยังถูกไหมครับคุณเกมยังได้อยู่ไหม
ยังได้อยู่
ยังได้อยู่อ่ะคุณเกมยังบอกยังได้อยู่
เออ
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เออ
อ่า
เฮ้
โอเค โอเคโอเคปรบมือให้กับทั้งสี่ท่านนี้ด้วยครับผมเดี๋ยวยืนตรงกลางยืนตรงกลางจับมือยืนตรงกลาง
โอ้โห สี่คนสี่คน
ครับพี่คิมผมขอตำแหน่งเดียวเลยที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
ที่หนึ่งนะครับ ท่านไหนจะได้ที่หนึ่งหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสามและหมายเลขสี่
เลขสามหมายเลขสี่
ให้บอกหมายเลขนะครับ
จริงๆแบบให้คนทั้งงานชี้ก็ได้ครับตอนนี้
ชี้เลย
แล้วครับ
ให้คนละการชี้ใช่ไหม
ชัดเกิน
อ่ะเดี๋ยวขอประกาศที่หนึ่งคนที่ได้ที่หนึ่งได้รับตัวหนัง5ใบได้แก่
หมายเลข
หมายเลข
หมายเลขอะไรครับทุกคน
อ่ะพูดพร้อมกันพูดพร้อมกันนะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม ขอดังๆอีกหนึ่งทีหนึ่งสองสาม เอาเต็มมือให้กับน้องหมายเลขสามด้วยอ่ะชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อน้องกีตาร์ครับผม
กีตาร์มาจากโรงเรียนอะไรครับ
มาจากวัดสว่าง โอ
วัดสว่างอรุณอ๋ออ่ะเดี๋ยวฝากไอจีช่องทางติดตามหน่อยครับ
้ SP_TUITR
ทีมงานขึ้นสไลด์ด้านล่างให้ด้วยนะครับ
อะไรตรงไหนคะ
ขึ้นสไลด์ด้านล่าง นี่น้องเขาหน้าตาคล้ายๆผมเมื่อตอนวัยรุ่นนะ
พี่แม่
ใช่ โอเค
หล่อมาก
อ่ะมาดู มีหูซ้ายข้างเดียวเหมือนกัน นะครับเมื่อก่อนผมก็หน้าตาอย่างนี้นะครับแต่เกิดอุบัติเหตุไปทำศัลยกรรมที่เกาหลีเลยเหลือได้เท่านี้
เหลือเท่านี้เลย
ใช่อ่ะรับตัวกลับไปเลย5 บาท
โอเคน่ารักมาก ห้าใบนับไปเลยลูกแล้วก็ ผู้ที่มาร่วมสนุกกับเราโอ้โหโอ้โห
ถ่ายรูปร่วมกันนิดนึงถ่ายรูปขอบคุณครับถ่ายรูปหน่อย
มาค่ะมาค่ะมาค่ะ อ่ะ
ถ่ายรูปค่ะพี่ปาถ่ายรูปหน่อยครับ
นี่ขนาดช่วงพักเบรกนะคะคอแห้งมากค่ะบนตะกี้เด็ก
นี่ช่วงพักเบรกนะ ขอให้มากเลย นะครับ
ขึ้นมาหน้าลูกขึ้นมาหน้า
ตัวนั้นถ่ายรูปหน่อยตรงกลางหน่อย
ตรงกลาง
นะครับต้องขอขอบคุณนะครับจากทาง โรงหนังนะครับ
โอ้
ซีนีเพล็กซ์นะครับมากๆเลยนะครับ
ข้างหลังตูมอะไรกัน
เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์มากๆเลยนะครับ
โอ้โห เอาหนึ่งสองสามเรียบร้อยแล้วเหรอคะโอเคขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ น่ารักมาก
มากเป็นไงบ้างพี่ชัย
ยังไงคะเนี่ย
ยังเหลือ 10 ใบสุดท้าย
จริงเหรอ
ยังเหลือ10 ใบ เรามาเข้าเกมวัดดวงกันอีกรอบหนึ่ง
อีกแล้วเหรอ
ใช่ตอนนี้ผมวางยาไว้ให้กับคนที่นั่งดูจนถึงณตอนนี้เหมือนกันนะครับ
มีอีกเหรอคะ ค่ะ
ให้ใครที่นั่งอยู่ตรงเก้าอี้ตอนนี้ครับจะมีสติ๊กเกอร์สีขาวแปะอยู่ตรงที่นั่งให้ดึงผ้าคลุมออกจะเห็น
ลองดูซิ
ดึงออกดึงผ้าคลุมออกแล้วเอาสติ๊กเกอร์ขึ้นมาหาผมบนเวทีครับ
มีกี่ท่านคะ
จะมีทั้งหมด10 ท่านครับ
10 ท่าน
อยู่ มาเลยครับรับตั๋วหนังคนละ1 ใบ
มาเล
นะครับ
ย10 ท่าน10 ท่าน
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยลูกขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
มาเลยลูกมาเลยลูก โอเค
ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลย
10 คน10 คนดูของเก้าอี้ตัวเอง
10 คน 10คน 10 คน ขึ้นมาเลยขึ้นมาบนเวทีเลยครับขึ้นมาบนเวทีเลย
ว้า ว
ครับเดี๋ยวขอเชิญครูโยนะครับครูโยมอบรางวัลนั่งบนเวทีถ่ายรูปร่วมกับน้องๆหน่อย
พี่แม่คะ
ครับ
นั่งด้วยกัน
นั่งด้วยกัน นั่งด้วยกันอาจารย์เนี่ยโอ้ย
โอเค นั่งด้วยกันทำยังไงดี
lucky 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 ขอเชิญครูโยนะครับผมคุณครูนะครับประจำสถาบันการสอนทีด้าแดนซ์อะคาเดมี่ขึ้นมามอบตั๋ว หนังให้กับ ผู้โชคดีในวันนี้แล้วก็ถ่ายรูปหน่อยครับ
ผู้โชคดีของเรา10 ท่านค่ะ ครูโยนั่งด้วย